สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีอีกรอบนึงพี่น้อง ปลูกเรียบร้อยแล้วผัก ปลูกเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้ก็บักพริก ไปนั่นก็ผักกับพริก ได้เวลารดน้ำที่นี่ครับปลูก ปลูกแล้วก็รดน้ำ รดน้ำรดน้ำ บัวก็ถอยใหม่พุ่นเด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้ปลูกแล้วแล้วก็รดน้ำจักหน่อย อันนี้แตง เอาบัวจั่งใดมันออกทั้งข้างสิโอ้ตายแล้วขี้ดินพวกบ่ล่ะอันนี้แตง ภาษาเกาหลีก็ว่าโออีเพิ่นว่าโออีโออีโออีมะเขือเทศก็ว่าโทมาโทเพิ่นว่าเกาหลี อันนี้บักพริกบ่เผ็ด มีเผ็ดกับบ่เผ็ดพร้อมเด้พี่น้องบักพริกบ้านเพิ่น อันเผ็ดอันเผ็ดเพิ่นนี่ส่ำบ่เผ็ดบ้านเรานั่นล่ะส่ำบักพริกหยวกบ้านเรานั่นล่ะอันบ่เผ็ดนี่คือจืดไปเลยรดน้ำจักหน่อยปลูกใหม่ๆพอให้มันขี้ดินซึมลงรากมันสิล่ะพี่น้องพอได้มีพอได้มีแนวเฮ็ด <laughs> พอได้มีแนวเฮ็ดหลังเลิกงาน อันนี้บักอันอันนี้บักบักเขือบักเขือม่วงเขือยาวล่ะบ้านเราก็ได้อันนี้ผัก ผักที่เขาไปกินกับไอ้ไอ้ซัมจับซันบ้านเพิ่นนั่นแหละไปห่อหมูซื้อมาอย่างละห้าหกต้น <sighs> โอ้ยหมอกควันบ่วะสงสัยมันหมอกควันอีกแล้วนี่เกาหลีก็ได้มึงติล่ะภูเขามัวเลยจากกกไม้บ่อนั่นก็เขียวชอุ่มแล้วมื้อดีคืนดีหมูก็แล่นอยู่นำหมู่นี่ <laughs> หมูป่าก็ได้จักหมูจักพานจักหน่อยพานสิลงมาเล่นผักข้อยแต่บ่มีหยังปีนั้นปลูกข้าวโพดมันลงมาเล่นข้าวโพดข้อยพานปีนั้นปลูกอยู่ในป่าปีนี้ย้ายออกมาข้างนอกร้อยอ้าวพี่น้องไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ